จะมีใครไหม ที่เข้าใจคนอย่างฉัน ที่จะ ดูแลกัน อุ้ย อะไรกันเนี่ย <laughs> คือ ฮัลโหล สวัสดีครับน้องภูมิธงชาติไทยนะครับ ตอนนี้กี่โมงสามทุ่มหนูยังไม่นอนเหรอคะ หืมภูมิ เลิฟหนึ่งขอบคุณนะคะภูมิ ภูมิเคยไปประกวดร้องเพลงไหมนะภูมิ ภูมิเคยสมัครเนาะถ้าจะไม่ผิดอะ ที่ว่าภูมิเคยไปสมัครแต่ว่าเขาบอกว่าอะไรนะ เราจะให้เปิดหน้าเลยใช่ไหมอ๋อไป ไปงานศพมาอ๋อ ไปงานศพใครไม่รู้เนาะเสียใจด้วยนะครับ ขึ้นมาร้องเพลงกันไหมภูมิ หลังจาก ไม่ได้เชิญแขกมายาวนานมาก อุ้ยใครนะ ตกกระจาย อุ้ยอีกละมันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวมันจะวางลิงก์ไม่ได้ตายละลงก่อนดีไหม <laughs> เอาเอาสินะ <laughs> อ๋ออาเสียโอ้ตายละ พี่ลืมสลับ เอาใหม่เอาใหม่อันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาใหม่นะ <laughs> ภูมิพี่พี่ลงไปก่อนพี่จะไป เปลี่ยนเมลไม่ไหวแล้วไม่งั้นเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนขึ้นมาไม่ได้อีกละ ทำไมเราเบอร์อย่างนี้เพราะว่าเพิ่งไปทำธุระมาไงใช้เมลทำธุระก็ เออเปิดเปิดแล้วก็ <laughs> อยู่ดีๆคือมองขึ้นไปกด stream ปุ๊บลืมไปเช็คหลังบ้านเป็นอีกแล้วเรา เออเนาะ เมื่อกลางวันพี่ก็ไลฟ์นะแล้วแบบ มันไม่ขึ้นพี่ก็เลยแบบเออซ่อมด้วย stream เลยแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยอืม เดี๋ยวเดี๋ยววิลงก่อนแล้วก็เดี๋ยวพี่จะขึ้นใหม่อีกรอบ นะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะแบบ งงๆอะ <laughs> งงว่าวางลิงก์ไม่ได้เพราะว่าความเบ้อของตัวเองอีกแล้วภูมิเอ้ย เดี๋ยวเจอกัน